คุณลูกค้าคะใครที่รอขนมท็อปพอยต์โปรสามแถมหนึ่งอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้ของเข้าแล้วนะคะ สินค้าจะอยู่ตะกร้าหนึ่งตะกร้าที่แม่ค้าปักหมุดเลยนะคะ โปรสามแถมหนึ่งจะได้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยชิ้นจุกๆใหญ่ๆเลยนะคะ ในราคาเพียงหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเท่านั้นจ้า แถมยังมีส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆอีกด้วยนะคะ โปรสามแถมหนึ่งนะคะ จะได้ไปทั้งหมดสี่ห่อใหญ่ๆนะคะหนึ่งห่อใหญ่จะมีทั้งหมดยี่สิบห้าชิ้นสามแถมหนึ่งเอาไปเลยหนึ่งร้อยชิ้นจุกๆใหญ่ๆไปเลยจ้า พี่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะ กดติดตามกดแชร์นะคะ เพื่อรับโปรโมชั่นก่อนสั่งสินค้านะคะ ใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วมายืนยันออเดอร์กับแม่ค้าได้เลยนะคะ เพื่อสินค้าจะได้ไม่ตกหล่นจ้า ใครที่ยังไม่สั่งนะคะ รีบสั่งรีบกดรีบจิ้มกันให้ไวเลยนะคะ หากแม่ค้าลงไลฟ์แล้วจะไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ ถ้าหากแม่ค้าลงไลฟ์แล้วจะไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ โปรสามแถมหนึ่งราคาเพียงหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท ให้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ กดติดตามกดแชร์เพื่อรับโปรโมชั่นได้เลยนะจ๊ะ กดติดตามกดแชร์เพื่อรับโปรโมชั่นได้เลยนะคะ ใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วมายืนยันออเดอร์กับแม่ค้าได้เลยนะคะ ขนมท็อปพอยต์จะมีทั้งหมดสามรสนะคะ รสนม รสช็อกโกแลต และรสสตรอเบอรี่นะคะ สามารถสั่งรวมรสหรือว่าคละรสหรือสั่งเฉพาะรสที่ชอบได้เลยนะคะ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าหนึ่งตะกร้าที่แม่ค้าปักหมุดได้เลยจ้า ขอบคุณทุกคำสั่งซื้อนะคะ ขอบคุณทุกคำสั่งซื้อมากๆจ้า ใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วมายืนยันออเดอร์กับแม่ค้าได้เลยนะคะ เพื่อออเดอร์จะได้ไม่ตกหล่นจ้า